สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนครับมาดูยางอินเดียที่ผมได้ทำการปักชำแล้วก็ทำการตอนไว้นะครับมาดูทีละแบบครับแบบแรกครับก็เป็นยางอินเดียเขียวครับผมใช้การเอากิ่งมาปักชำครับกิ่งที่ได้มาก็เป็นกิ่งที่เจ้าของเขาตัดทิ้งนะครับแล้วผมไปเก็บมาครับก็จะได้มาทั้งหมด5กิ่งครับกับอีกแบบนึงครับก็เป็นยางอินเดียด่างครับก็คือแบบนี้ครับ อันนี้เป็นการตอนน้ำครับเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมเคยแนะนำครับซึ่งตอนนี้ครับ2แบบนะครับมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นในตัวของมันเองครับอย่างยางอินเดียเขียวอันนี้ครับ ต้องดูต้นนี้ดีกว่าครับต้นนี้ง่ายกว่ายางอินเดียเขียวต้นนี้ครับนี่คือยางอินเดียเขียวนะครับแต่มันมีการแตกยอดนะครับ เป็นในส่วนของยางอินเดียด่างครับส่วนใบเขียวมันก็ยังคลาอยู่นะครับ กับอีกแบบหนึ่งครับก็เป็นยางอินเดียด่างครับต้นนี้ครับ แต่ใบมันนะครับออกมาเป็นสีนะฮะ สีทองสีขาว หรือสีเผือกแล้วแต่คนจะเรียกครับเดี๋ยวผมจะพามาดูทีละกิ่งดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่ ต้นนี้ดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวไงผมจับกล้องมาดูใกล้ๆดีกว่าครับ นี่นะครับก็เป็นกิ่งที่ผมปักชำนะครับของยางอินเดียเขียวครับพอผมปักชำได้ครับทั้งหมด5กิ่งครับก็คือจะเป็นเซตนี้ครับสองต้นครับแล้วก็นู่นอีก2ต้นครับ ตอนนี้ครับไอ้กิ่งที่5นะครับมันมีความผิดปกติคือ ยอดมันนะครับมันโดนตัดทิ้งมานะครับผมก็เลยเอามาปักดินครับแตกยอดมาครับมันกลายเป็นด่างครับตอนแรกผมไม่มั่นใจว่ามันจะด่างเพราะเห็นลักษณะคือใบมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับมันจะดูเหมือนพิการครับ พอมันเริ่มแทงยอดมามีประมาณ4ใบ5ใบฮะมันเริ่มเห็นชัดแล้วว่ามันเป็นด่างครับนะฮะลักษณะด่างครับก็จะคล้ายๆกับในส่วนของด่างเจ้านู่นเลยครับ ตระกูลด่างเลยครับเหมือนกันเลยครับ ก็ อย่างผมเองผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากอะไรก็คือที่ผมไปเคยศึกษานะครับเขาบอกว่ามันเกิดจากความผิดปกตินะครับในเรื่องของ แร่ธาตุในดินหรือน้ำหรืออากาศหรือบริเวณแสงตรงจุดนั้นครับมันทำให้ต้นไม้บางต้นครับกลายเป็นด่างหรือกลายเป็นสีเปลี่ยนไปครับอย่างบางต้นนะครับ มันอาจจะเป็นสีด่างได้ทั้งต้นหรืออาจจะเป็นสีขาวทั้งต้นมันเกิดจากสภาวะของแสงและแร่ธาตุนะครับแต่อันนี้นะครับอันนี้เป็นของต้นแท้ครับ แล้วมาดูอีกกิ่งนะครับ กิ่งนี้ครับเกิดจากการตอนนะครับก็มันเป็นยางอินเดียด่างนะครับ ซึ่ง ผมสันนิษฐานว่าเนี่ยฮะอันนี้เป็นใบมันนะครับ เนี่ยเป็นใบบนฮะมันหักแล้วผมก็เลยเอามันออกครับตอนนี้อีกใบนึงก็เหี่ยวครับคือผมทดลองครับเนื่องจากว่าเขาบอกว่ายางอินเดียด่างครับ หรือยางอินเดียที่มันเผือกครับมันเกิดจากความผิดปกติคือสภาพแสงครับก็คือแสงหรือแร่ธาตุในดินครับมันมีปัญหาครับมันทำให้ใบเกิดการพิการครับหรือเหมือนลักษณะคือเหมือนปลาเหมือนต้นไม้ฮะที่มันเป็นเผือกครับ ซึ่งอันนี้ครับผมก็เลยเอามาทดลองครับ นี่ฮะดูใบนะครับ ผมก็เลยเอามันมาทดลองครับ ก็คือผมลองเอาต้นนี้ครับ จากตอนแรกมันอยู่ในร่มลำไรครับ ก็คืออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ผมจับมันไปไว้ บริเวณแดดจัดครับ ผลสรุปประมาณ 3 วันครับ ใบมันจะลักษณะคือไหม้เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ ใบมันจะไหม้เลย นะฮะคือต้นนี้ผมจะทดลองครับว่ามันเกิดความผิดปกติในเรื่องของเม็ดสีหรือในเรื่องของแร่ธาตุในดิน หรือในเรื่องของแสงหรือเปล่าครับเพราะเนื่องจากว่าการที่บางคนก็บอกว่าการทำให้ต้นไม้ด่างไม่ยากครับ ก็คือด่างแท้ด่างเทียมมันมีแบบนึงครับ อย่างอันเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าด่างแท้หรือด่างเทียม เพราะมันเกิดการแตกในส่วนของยางอินเดียเขียวครับ นี่ไม่ได้มาเสียบยอดหรืออะไรนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้มันเสียบได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวยังไงผมจะทดลองเสียบให้ดูแล้วกันครับ ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า แต่กิ่งเนี้ยมันเกิดจากการ เกิดแทงยอดมาแล้วเป็นสีด่างเองฮะ ถ้าเกิดเป็นช่วงที่ผมยังไม่ได้ยางอินเดียด่างนะฮะ ผมจะดีใจมากครับที่ได้ต้นยางอินเดียด่าง แต่เผอิญตอนหลังผมไปได้แหล่งที่ สามารถไปเอาขีดกิ่งก็ได้ครับ ก็คือตอนนี้ผมทำโครงการคือเจ้าต้นนี้ไปปลูกตามวัดต่างๆครับ เพราะเนื่องจากว่าผมหาแหล่งได้ก็คือไม่ต้องเสียตังค์ครับ แต่ไอ้ตอนนี้ มันเกิดความพิการ ผมก็ยังไม่รู้ว่า ถ้าเกิดมันมีอีกกิ่งหนึ่งมันแทงยอดออกมาเป็นยางอินเดียเขียวอย่างเงี้ย ผมก็จะชอบมากเลยครับ คือมันจะแปลกดี และอีกกิ่งหนึ่งก็จะเป็นยางอินเดียเผือกเลย ผมก็ยิ่งดีใจครับ คือต้นหนึ่งมันมี3อย่างนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงผมจะหาวิธีทดลองในการปักชำหรืออาจะเสียบตาหรืออะไรก็จะทดลองครับ แต่ตอนนี้มันได้มาแล้วครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้นะครับ บางคนเขาบอกว่าอยากให้มันมีลักษณะคือใบสีขาวไงครับ เอาถุงหรือเอาอะไรก็ตามครับไปคลุมมัน เพราะเนื่องจากใบไม้นะครับ มันจะเกิดการสังเคราะห์แสงครับ ถ้าเกิดเราเอาถุงหรือเอาผ้าอะไรไปคลุมมันฮะ มันก็จะด่างเฉพาะตรงนั้น หรือพูดง่ายว่าเผือกตรงนั้นครับ เหมือนเราเอา เขาเรียกเอาถุงไปคลุมที่หญ้าครับ หญ้าบริเวณที่เราคลุมอ่ะ มันจะออกเป็นสีเผือกนะครับ หรือพูดง่ายว่าสีขาวนะครับ ก็ตอนนี้อาจจะมีปัญหาเพราะผมทดลองแล้วครับว่า แต่สภาพแสงมันแสงเดียวกับประเภทตอนที่ผมทำกับด่างนะครับ แสงเดียวกันเลยครับ แต่ไอ้กิ่งเนี้ยมันเปลี่ยนอยู่กิ่งเดียวครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไง ผมก็เลยทดลองไปไว้ที่แดดจ้านะครับ ผลสุดท้าย มันเกิดการไหม้ครับ แสดงว่า มันมีปัญหาเรื่องระบบสีของมันครับ คือจะสู้แสงไม่ได้ครับ ก็นี่ฮะก็เป็นความผิดปกติของยางอินเดียที่ผมได้เอามาปลูกไว้นะครับ มีทั้งแบบปักชำแล้วก็แบบตอนนะครับ นี่นะครับก็เป็นเรื่องของการบังเอิญครับที่หลายๆคนอาจจะทดลองปลูกต้นไม้แล้วอยู่ดีๆมันด่างครับก็ถือว่าเราโชคดีครับต้นไม้ด่างต้นนั้นกลายเป็นต้นไม้ที่มีราคาไปครับก็อย่างผมเองถือว่าโชคดีครับที่ปลูกยางอินเดียเขียวกลับได้กิ่งที่เป็นด่างปลูกยางอินเดียด่างกลับกลายเป็นเผือกครับแต่ไอ้เผือกน่าจะมีปัญหาแน่ครับเพราะสู้แสงไม่ได้แต่ต้นนี้มันสู้แสงได้ครับนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้ครับดูคอนเทนต์นี้ครับเห็นบางคนอาจจะมองว่ามันไม่แปลกครับแต่บางคนมองว่าแปลกครับสำหรับผมนะครับก็คือการทำเกษตรคือการลุ้นและการทดลองครับวันนี้จะเป็นยังไงเราไม่รู้ครับเหมือนผมเองผมทดลองมาก็คือวันนี้ปลูกธรรมดาแต่อยู่ดีมันทำให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของพันไม้นะครับคือก็เลยทำให้ผม เกิดความสนใจเดี๋ยวผมถ้าเกิดกิ่งนี้มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะพยายามพัฒนามันให้กลายเป็น 3,000 ในกิ่งเดียวครับก็เดี๋ยวไงก็รอลุ้นแล้วกันครับสำหรับเพื่อนๆครับที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับต้องขอบอกครับว่าทางช่องเรามันมีคอนเทนต์หลากหลายครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรคือจะรับหน้าที่โดยผมครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการสร้างสรรค์งาน DIY การนำขยะหรืออะไรก็ตามครับมาสร้างมูลค่าเป็นงาน DIY ครับก็คือจะเป็นหน้าที่ของมิสเตอร์บ๊อบครับรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพแรงบันดาลใจ หรืออาชีพที่น่าสนใจครับก็จะเป็นช่วงที่มิสเตอร์บ๊อบครับจะไปรับหน้าที่ช่วงคอนเทนต์คอคนไม่ยอมแพ้ครับสำหรับเพื่อนนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากจะติดตามคลิปอื่นๆของทางช่องสตูดิโอเพียงครับไม่ยากครับเพียงเข้าไปกดติดตามที่ช่องสตูดิโอเพียงครับจากนั้นครับมันจะขึ้นลูกกระดิ่งขวามือครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปกดติดตามที่กระดิ่งครับเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนครับจากนั้นนะครับอย่าลืมเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับทีมงานและในส่วนของผมเกษตรกรอินดี้ครับเข้าไปกดไลค์ครับแล้วกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ